ครับเป็นคลิปที่สองสำหรับเดือนกันยาเมื่อวานอัดไปคลิปหนึ่งวันนี้ก็นึกขยันเอาอีกสักคลิปหนึ่งมันมีผ้า ทอยก เอ่อทอยกเป็นลายใหญ่หน่อยอ่าเป็นเป็นลายเทพพนมใหญ่ ลายอะไรเดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวใช่ลายเทพพนมอันนี้อันนี้ดอกใหญ่ ดิ้นเงิน แล้วสีอะไรล่ะลุงชัย สีมันเป็นสีเขียวกระเรียว เขียวอมดำเขาเรียกเขียวกระเรียว นี่เห็นจริงเห็นตรงๆนี่แหละครับสีเป็นแบบนี้เชิงชายเป็นอย่างนี้อันนี้เขาเรียกเชิงผ้า เขาเรียกเชิงยกเชิงนี่แต่ไม่ได้เกาะเชิงนะครับอันนี้คือยกยกอย่างเดียว สวยสี่เมตร เอาไปแบ่งกันได้คนละสองเมตรคือเป็นผ้าผ้าผ้านุ่งได้หรือจะไปตัดเสื้อก็ได้ก็จะใช้ส่วนนี้เป็นตัวเสื้อ ตัวตัวตัวเชิงล่างนี่ก็เป็น คอเป็นแขนเป็นสาบเป็นอะไรก็แล้วแต่ อันนี้สี่เมตรถามว่าราคาเท่าไหร่หมายเลขอะไรล่ะลุงชัยอันนี้หมายเลข เอ ศูนย์ ห้า สี่ เอ ศูนย์ ห้า สี่ เอ่อ สี่เมตรราคาจริงๆมันอยู่ที่ สามพันแปดร้อย คูณสองก็เป็น เจ็ดพันหกร้อย แต่ลด ลดให้ อย่างอย่างคลิปที่แล้วบอกลดประชดคนนะครับ หวยมันกินรวบ <laughs> หวยรัฐบาลนะผมไม่เล่นหวยใต้ดินนะเอ่อเล่นในกระเป๋าตังค์น่ะนะห้าใบสิบใบพอแล้ว อันนี้เหลือจาก สามพันแปดร้อย สองเมตรนะสองเมตร สามพันแปดร้อย เหลือ สามพันสามร้อย สามพันแปดร้อย เหลือ สามพันสามร้อย ถ้ารับสี่เมตรคุยกันต่างหากลดพิเศษ ลดแค่ไหนโทรมาคุยกันถามว่าเอาเบอร์จากที่ไหนแล้วลุงชัยเบอร์เดี๋ยวดูเข้าไปดูในภาพนิ่งจะมีหมายเลขติดต่อสองเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก ติดต่อมาได้เหมือนเดิมโทรทางไลน์ไม่เสียตังค์ ไม่เสียสตังค์คุยกันถูกอัธยาศัยลดอีก ถูกคอกันโอ้ แต่ผ้า ที่ลดราคาเนี้ยเพราะว่า จะสิ้นปีแล้วอย่างหนึ่งเกษียณแล้วนี่นี่ตุลายังทันส่งอยู่นะ สามพันสามร้อย ถ้ารับสี่เมตร สี่เมตรก็เป็น หกพันหกร้อย ใครจะเอาสี่เมตรคุยกันโทรมาคุยกัน เดี๋ยวเราไปดูวันนี้วันนี้อันนี้มันหลงเป็นผ้าที่หลงจากเมื่อวานที่เอาออกจากลาวมาแล้ว ยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้ทำคลิปก็เลยเป็นผ้าทอยกเดี๋ยววันนี้ห้าห้าผืนต่อไปนี้เป็นผ้าหกตะกอทั้งหมด สีแปลกแตกต่างกันเดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นผ้า หกตะกอทอยกดอก ทอยกดอกลูกแก้วแล้วก็มัดหมี่นะครับเป็นลาย จุดๆสีทองมีหน้านาง ลายนี้ใช้คุยด้วยนะย้อมสีธรรมชาติด้วยนะครับผืนนี้ ช่างเพิ่งจะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง จากลายโบราณโบราณก็มาเป็นลายประยุกต์ อันนี้เป็น เป็นเหมือนดอกไม้นะครับลองดูสิครับสวยไหม พื้นดำนะครับพื้นดำแล้วก็มีหน้านาง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ใส่ไป งาน ก็ไม่ขี้เหร่ มีหน้านางของด้านนะครับอันนี้ไม่ต้องไปเย็บริมเย็บอะไรเลยเพราะว่า ด้านริมนี่เขา เขาลื้อไหมออกนะครับรื้อรื้อไหมเส้นพุ่งออกให้เหลือแต่เส้นเส้นยืนแล้วก็มาเขาเรียกอะไรมาทอเปีย อันนี้ไปมาฟั่นมาฟั่นเกลียวเป็นเปีย ถึงได้เป็นหน้าหน้านางชายคุยนี่แหละครับผืนนี้ก็ลด เหลือ จากราคาหน้าป้ายหมายเลข นะครับหมายเลข เจ สองสองหนึ่งเก้า นะครับ เจ สองสองหนึ่งเก้า ก็ย้อมสีธรรมชาติ ลายขีด เป็นขีดขีด ลดเหลือเท่าไหร่ ลุงชัย จาก สี่พันแปดร้อย นะครับจาก สี่พันแปดร้อย เหลือ สี่พันสามร้อย ถูกนะครับผ้าหกตะกอราคานี้หน้านางถือว่าถูกมากทีเดียวก็จะได้ เกษียณกันหรือเป็นของขวัญปีใหม่ก็แล้วแต่ ท่านมีความประสงค์ที่จะเอาไปให้เพื่อเกษียณหรือยังไงก็ได้ครับโทรมาคุยกันอันนี้เป็นผืนที่สองเดี๋ยวผืนที่สามก็เป็นผ้า ย้อมสีธรรมชาติเหมือนกันแต่เป็นลายโฮประยุกต์ เป็นลายโฮประยุกต์สีอะไรเราไปดูกันนะครับว่าลายอะไร เป็นผ้าทอยกหกตะกออีกผืนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยได้เห็น ตอนนี้ช่างไม่ทำแล้วครับลายอย่างนี้ไม่ทำแล้วคล้ายๆลายโฮประยุกต์อันนี้ย้อมสีธรรมชาตินะครับ สี่เมตร สี่เมตรตัดได้เลยเต็มเต็มชุดเลย มีเชิงไหม ลุงชัยมีครับมีเชิง สวยน่ารักน่ารักหมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข J นะครับ เจ สองสามห้าหก เจ สองสามห้าหก ราคาล่ะราคา ตกเข้าไป แปดพันเจ็ดร้อย ลดเหลือ แปดพัน ถ้วนๆ สี่เมตรนะครับ แบ่งครึ่งได้ไหม ถ้าท่านต้องการแบ่งครึ่งก็แบ่งให้ได้ครับก็เหลือ สองเมตรสี่พัน จาก แปดพันเจ็ดร้อย ทำไมลดเยอะจังลุงชัยก็บอกแล้ว ลดประชดคน <laughs> นะครับก็คือเราอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าผ้า นะครับ ได้ช่างใหม่มา แล้วก็อยากจะเปลี่ยนลักษณะของการทำทำการขายผ้าใหม่ ซึ่งเป็นผ้าเป็นเอกเทศของเราเองเลยก็เลยต้อง ลดล้างสต็อกไป ไม่มีผ้าไม่มีตำหนิอะไรนะครับผ้าเป็นผ้าปกติโดยทั่วๆไปแต่ว่าต้องการที่จะเอาผ้าใหม่เข้ามาก็ต้องระบายออกไปบ้างไม่งั้นไม่มีที่แขวนแล้วครับมันเยอะ ผ้าผ้าเรามีเป็นร้อยร้อยนะครับไม่ใช่มีผืนครึ่งผืนไม่ใช่ครับลุงชัยตุนไว้เยอะ ตั้งแต่โควิดเข้ามาใหม่ๆละตอนนี้หน้าฝน ต้องระวังหน่อยเรื่องน้ำเรื่องท่านะครับฝนตกถนนลื่นก็ต้องระวังนะครับใครที่สูงอายุอย่างลุงชัยจะเดินจะเหินต้องระวังนะครับเหมือนมันจะลื่นช้าหน่อยไม่เป็นไรต้องยอมรับให้ได้ว่ามันช้า นะครับคนที่ที่เป็นสวนะครับใครที่เพิ่งเกษียณก็ เพื่อนพวกพวกกันตอนที่ ตอนที่เขา เกษียณหกสิบออกมายังไม่ทันใช้เงินเลย ใช้เงินได้สองปี เรียบร้อยกลับบ้านเก่า นะครับแต่ลุงชัยมันพ้นมาแล้วทีนี้ก็ไปไปลุ้นเอานู่นตอนที่ อะไรอ่ะ เจ็ดสิบสอง สิบสองหกเจ็ดสิบสองหกรอบนั่นแหละไปลุ้นตรงนั้นแหละจะไปหรือจะอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าผ้านี่ต้องขายยามมีชีวิตอยู่ต้องหาเงินก่อนนะครับจะไป วุ่นวายกับลูกหลานมันก็ไม่ใช่เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระนะเราก็ขายผ้ากันไปใครเห็นแล้วถูกอกถูกใจยังยังต้องใช้ผ้าไหมอยู่ติดต่อลุงชัยเข้ามาครับราคาเป็นยังไงพอพูดคุยกันได้ไหมอันนี้เหลือแค่ แปดพัน เองสี่เมตร แปดพัน นะครับย้อมสีธรรมชาติด้วยนะครับ ก็เอาอย่างนี้สิครับโทรมาติดต่อกับลุงชัยก่อนถ้าจะเอาสี่เมตรลองคุยกันดูนะครับเผื่อจะมีมีจุดที่ลงตัวกันได้ แต่จริงๆถ้าเอาสองเมตรก็ สี่พัน ถ้าเอาสี่เมตรก็ แปดพัน โทรมาคุยเผื่อจะมีอะไรที่มัน ลดหย่อนผ่อนปรนกันได้ก็ จะได้เอาไปใช้งานกันดีกว่าแขวนไว้เฉยๆนะครับก็เบอร์ติดต่อก็เหมือนเดิมนะครับเบอร์ติดต่อเหมือนเดิมในคลิปนิ่งนะครับในภาพนิ่งในนั้นมีรายละเอียดพร้อมหมดเลย เหลืออีก อีกสามผืนเป็นผ้าทอยกเหมือนกันทอยกอันนี้ทอยกพริกไทย เห็นไหมครับทอยกพริกไทยดูด้านบนนะครับดูด้านบนตรงมือนี่ครับตรงนิ้วนี่นี่นี่ทอยกพริกไทยแล้วก็มัดหมี่อาจจะเป็นลายลูกศรก็ได้เหมือนลายลูกศรแต่ว่าเป็นโฮโฮประยุกต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอีกสามผืนนั้นจะถูกใจท่านบ้างไหม ผืนที่สามของผ้าทอยกหกตะกอนะครับลายนี้มาลายแผงๆมาลายแผงๆกลับได้สองด้านนะครับ ไม่มีเชิงอ่ากลับได้สองด้าน เป็นทอยก เอ่อทอยกลูกแก้ว เอ่อทอยกลูกแก้วนะครับแล้วก็ ใส่กระนิวอากระนิวยังไง เห็นเส้นเหลืองๆไหมครับเส้นเหลืองๆนี่แหละครับกระนิว ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นชัดๆที่มันวิ่งลงไปในกระนิวคือเขาเอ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 าพับเอาไหมสองเส้น มาตีเกลียวกันแล้วก็ทอ เลยเกิดการเป็นลวดลายเป็นการบิดเกลียวของเส้นไหมแล้วก็เป็นเส้นเส้นลงมานั่นเขาเรียกกระนิวนะครับซึ่งมันเปลืองไหม บางเจ้าเขาก็ไม่ทำมันเปลืองไหมแล้วก็เสียเวลาที่จะต้องไปไปไปตีเกลียวใหม่ ต้องเริ่มทำตั้งแต่ทีแรกแล้วลายเป็นลายอะไรเป็นมันเป็นลายทาง ทางน้ำไหลก็คือจากบนลงล่างนะครับจากบนลงล่างแล้วก็เป็นกระนิวก็คือเส้นกระนิวที่วิ่งประลงมาสีสีเหลืองๆนะครับนะครับที่เส้นประน่ะเป็นเม็ดไข่ปลาลงมานั่นแหละเขาเรียกกระนิวนะจากนั้นก็ ถามว่า ใส่ กับอะไรได้ก็มันออกคล้ายๆจะออกน้ำเงินอมม่วง คล้ายๆสีเปลือกมังคุดอะครับนะต้องเอาไปใส่กับผ้าเอ่อน่าจะเป็นผ้าลูกไม้น่าจะเหมาะ อันนี้มีแค่สองเมตร ตามอารมณ์ช่างไม่รู้จะเรียกลายอะไรนะครับไม่เคยเจอในสารบบ <laughs> ก็ช่างคนนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังพลิกพลิกแพลงการการการผูกลายการมัดลายนะครับการการมัดลายก็ ถ้ามันตรงกับที่ลุงชัยชอบ ตรงกับตลาดก็ซื้อเอาเข้ามาเพราะว่าเขาเองเขาก็ดิ้นเหมือนกันเพราะว่าเขาเล่นลายเก่าๆมาจริงๆเขาเก่งลายเก่านะแต่ว่าอันเนี้ย ไม่ได้หมักโคนมั้ง ไม่ได้หมักโคนนะครับไม่ได้หมักโคนแต่ก็สวยสวยสวยไม่ซ้ำแบบใคร แล้วราคาล่ะลุงชัย ป้ายเป้ยหายไปไหนแล้วนะครับหมายเลขก็เป็น เจ สอง สี่ สอง หก นะครับสี่สองหกสีเปลือกมังคุดกระนิวเหลืองอันนี้นะครับชื่อกระนิวเหลืองก็คือกระนิวก็คือเส้นตั้งที่ทำให้ดูแล้วนะครับเส้นตั้งบนนี้นะครับก็วิ่งลงไปนะ ราคา จาก สี่พัน สี่พันห้าร้อย เหลือ สี่พัน ถ้วนๆจาก สี่พันห้าร้อย เหลือ สี่พัน ถ้วนๆผมส่งนะครับผมส่งฉะนั้นลดแล้วก็จะเอาของใหม่เข้า ลดเขาเรียกล้างสต็อก นานละไม่ได้ล้างสต็อกสักทีก็ล้างสักทีหนึ่งราคานี้ซื้อไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้ไหมแพงมากและค่าแรงก็แพงขึ้นด้วยเยอะเลยก็คงมีแค่หมดก็ก็คงสักอีกสักเป็น สักร้อยสองร้อยผืนนะครับคงมีอยู่นะครับสำหรับที่นี่นะครับของร้านจงโฮถูกใจติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวเราไปดูผ้าผืนที่ ผ้า ผ้า ที่จะถึงเนี่ยลำดับต่อไปเนี่ยมันเป็นผ้าเก่าผ้าโบราณของช่างคนเดียวกันเนี่ยก็ผูกเข้ามัดเป็นลายปัตตะบอง สวยสวยแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันว่าถูกใจหรือเปล่าถูกใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ หกตะกอ เออ เป็นผืนที่สามที่สี่ ของคลิปนี้ที่เป็นผ้าหกตะกอนะครับอันนี้เป็นลาย ในตำนานเลยลายบัตตะบอง นะครับเอามาใส่เชิงบนเชิงล่างกับหัวกับหางได้ ใส่คุณจะใส่ข้างไหนขึ้นข้างไหนลงได้หมดเหมือนกันนะอันนี้มีสี่เมตรย้อมสีธรรมชาติย้อมย้อมสีมา ย้อมสีเคมีนะครับเขาเรียกว่าเหลี่ยมซ้อน นะครับเหลี่ยมซ้อนถามว่าซ้อนยังไงนี่ครับ แล้วก็แปลงออกมาถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเป็นลายในตำนานอันนี้แปลงออกมาเอาลายหัวแหวนมาช่วยนะเอามาเอามาใส่ก็แล้วแต่ช่างเขาผ้าผ้าอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับช่วงนี้ ช่างกำลังช่างที่ที่ ที่มัดลายเนี้ย กำลังสับสน <laughs> กำลังสับสนก็เลยหาทางลายใหม่ๆซึ่งมันไม่ใช่ทางที่ที่ของผมเคยซื้อก็เลยไม่ไม่ได้เอามาก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อารมณ์ของช่างทอจะกลับมาในสู่สภาวะปกติก็คือคิดงานออกมาแล้วผูกใจ เพราะนั้นใครที่ชอบลายแบบเก่าๆดั้งเดิมแบบนี้ดูดีอันนี้เป็นสี ออกน้ำตาลแดง นะครับสีน้ำตาลแดง ใส่ก็เรียบร้อยดีอายุมากอายุน้อยใส่สวยเหมือนกันหมดผ้าไหมมีน้ำหนักนะครับสี่เมตรสี่เมตรเท่าไหร่อันนี้หมายเลข เจ สองสี่สามสอง เจ สองสี่สามสอง เหลี่ยมซ้อนนะครับ สี่เมตรเก้าพัน ลดแล้วเหลือสี่เหลือแปดพัน นะสอง สองเมตรสี่พันนะครับสองเมตรสี่พันนะครับ ถ้าสี่เมตรแปดพันลดจาก เก้าพัน บาท ลดให้ไปเยอะๆเลยนะจะได้เป็นการระบายผ้าประชดคนอย่างที่ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับลองดูซิไม่ต้องคลี่หรอกมั้งนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าหวงผ้านี่ครับ สวยไหมครับ ถ้าคลี่สี่เมตรละเกินนะครับอันนี้เกิน ผ้าหนามีน้ำหนักนะครับพอแน่นเนื้อแน่นหนามีน้ำหนักแต่นุ่มอันนี้ ลองดูกันถูกใจขนาดไหนถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยคุยกันทางไลน์ได้เห็นรูปภาพได้ตรงกันนะครับไม่ไม่เห็นหน้าลุงชัยก็เพราะว่าไม่ได้เป็นวิดีโอคอลนะครับก็เป็นโทรคอลเอาใช้โทรในไลน์คุยกันก็ได้นะครับยังไงก็ได้จะตอนมีความต้องการตอนไหนอยากดูผ้าเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้เลยครับจะดึกจะดื่นเอาเลยครับนะลุงชัย เปิดตลอดเครื่องเปิดตลอดนะครับคนค้าขายพ่อค้าเปิดตลอดติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูอีกผืนหนึ่งผืนผืนหกตะกอเหมือนกันอ่าผืนอันนั้นเป็นสามตะกอ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะมันดูมันดูไกลเอาว่าสวยไหมถ้าสวยผืนไหนติดต่อเข้ามาครับ เป็นผ้า ลายแปลกๆนะครับอันนี้เป็นเป็นลายน้ำไหล แต่ละลายในนี้เป็นลายดั้งเดิม ครับเอามาผสมผสานกันช่างได้เอาเอามาผสมผสานกันดูสิครับ ไม่มีเชิงนะครับ เชิงซ้ายมือกับขวามือ ใส่ได้กับหัวกับหางกันได้ นะครับไม่ไม่ผิดกติกาอันนี้อันนี้เป็นผ้าของ คุ้มที่ฝีมือจักระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าขึ้นชื่อทีเดียวถ้าเอ่ยไปก็ทั้งมีเครื่องเงินด้วยที่บอกคุ้มนี้นะครับผ้าไหมอันดับหนึ่งเครื่องเงินด้วยแต่ที่อื่นไม่มีที่อื่นมีแบบผ้าไหมอย่างเดียวหรือหรือมีก็มีเงิน ทำเงินกับพวกปะเกือมอะไรพวกนี้แต่อันนี้เขามีสองอย่างอยู่ในที่เดียวกันและทั้งงาด้วยก็ปนอยู่ในนี้อยู่ในคุ้มนี้แหละนะครับเพราะว่าแหวนงาแหวนหางช้างอะไรพวกนี้ของสุรินทร์นะครับใครที่เกี่ยวกับสายนี้ก็ใช้ได้แต่ว่า ลุงชัยไม่เล่นทางทางด้านนั้นก็มาเล่นทางผ้าอย่างเดียวอันนี้ เอามาแล้วก็ดูสวยงามดี ดูสิครับ หมายเลขอะไร ยังหาป้ายไม่เจออ้าวเจอแล้วครับ หาป้ายไม่ หมายเลข เจ สาม สี่ สี่ ห้า ครับ เจ สาม สี่ สี่ ห้า มัดหมี่ทางด่วนนะครับจาก สามพันแปดร้อย เหลือ สามพันสามร้อย นะครับสนใจผืนไหนติดต่อเข้ามาครับเราจะถูกจะแพงคุยกันก่อนคุยกันได้นะครับจะติจะต่อถ้ามันบางทีมันไม่ได้จริงๆก็ต้องต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมาหกผืนมีผ้าทอยก ทอยกดอกนะครับเป็นผืนแรกเลยแล้วก็ตามด้วยผ้าทอยกธรรมดา ผ้าผ้าผ้าทอยกดอกมัดหมี่นะครับแล้วก็อันนี้ผ้ามัดหมี่ก็คือไม่ได้ทอยกแต่เป็นมัดหมี่ มัดหมี่ก็คือมัดลายนี่แหละครับอย่างเดียวไม่ได้มีทอยกดอกใน ยกดอกลายลูกกงลูกแก้วพริกไทยลายราชวัตรอะไรอันนั้น ไม่มีนะครับเนื้อเกลี้ยงๆอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเขาเรียกเขาเรียกที่ใช้ทั่วๆไปที่ท่านเห็นทั่วๆไปนั่นแหละเขาเรียกมัดหมี่ก็คือมัดเป็นลายอย่างเงี้ยเรียกมัดหมี่นะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพูดคุยกันนะครับว่าหรือต้องการสีอื่นต้องการผ้าอย่างอื่นได้ครับลุงชัยมีก็จะส่งให้ทางไลน์ดูเห็นกันชัดๆรูปรูปนั้นบางทีอาจจะผิดเพี้ยนนิดหน่อยเพราะว่าคุณใช้ อุปกรณ์การสื่อสารอีกยี่ห้อหนึ่งผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับมันก็ออกสีกันกระเดียดกันคนละนิดละหน่อยนะครับก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับถ้าได้มาที่ร้านได้ก็ดี ลดพิเศษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ติดตามลุงชัยมาโดยตลอดต่อไปนี้ก็คงจะทีหน่อย ที่จะได้เข้ามาทำคลิปให้ให้ ดูผ้ากันชอบผืนไหนก็ติดต่อมานะครับนะอุดหนุนกันลงพิเศษละนะลงพิเศษละ สำหรับวันนี้จบตรงนี้ก่อนนะครับแค่ผ้ามัดหมี่ลายนี้ครับ สวยไหมครับ